รถคันนี้ผมขายแพงกว่าป้ายแดง แต่อย่าเพิ่งดราม่านะครับ ของแต่งมูลค่าเกือบ แปดแสน บาท ไม่ครบไอสัตว์แม่งโดนตอน แม่งอยู่ป .สี่ แม่งเด็กป .สาม ไปซื้อ สิบห้า บาท แม่งตีเนี่ยแม่งดักรอแล้วเนี่ยแต่จริงๆหนึ่งซองมีสิบเม็ดใช่ป่ะ
ใช่
แม่งเหลือเก้า
โดนเด็กปสามตอน
ตอนไปอันหนึ่ง
ตอนไปอัน
นี่ดักตีหน้าโรงเรียนเนี่ยมึงดูดิเฮียแม่งรวมตัวแล้วไอสัตว์เอาแล้ว และแม่งโพสเฟซบุ๊กด้วยป .สาม อ่ะอยากโดนเก็บยอดเหรอป .สาม อ่ะอยากโดนเก็บยอดเหรอนี่
นี่
แล้วป .สาม แม่งขึ้น เฟซบุ๊ก ต่อเลยมึงอย่ามาซีเหล่งนะมึงอย่ามาซีเหล่งนะ
นี่เลยไปดูช่องไหนวะ
โคกซีโร่กระหลังพระนครดูสองช่อง
สองช่อง
แล้วป .สาม แม่งมาพร้อมผู้ปกครองอ่ะ
มา
แม่งบอกพ่อนี่เรื่องระหว่างแก๊งอย่ายุ่งโหพ่อแม่งแบบอ่ะโอเคปล่อยไป
โอเค ปล่อย
แล้วป .สี่ แม่งขึ้นด้วยโหแล้วเม็ดสุดท้ายแม่งหัวใจโจรแม่งหัวใจโจร เมื่อเอาหัวใจโจรไปแม่งโดน
เอาเอาใจโจร
สัตว์แม่งโดนเก็บยอดเลยอะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ศัพท์พวกนี้กูอยากรู้คนไงเขาคิดไงวะข้างในดูพวกเรานะผู้คุมเอาไปเปิดให้ดู
ครับ ครับพี่
นะครับแล้วก็มีพี่ๆผู้ต้องขังที่ออกมาแล้วก็มาซื้อรถกับเรานะครับแกก็บอกได้เขาดูตั้งแต่ข้างในแล้วก็ฝากถึงพี่ๆข้างในด้วยนะครับก็ฝากผลิตคำอะไรแปลกๆนี้มาอีกนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ครับผม
DCAR ราชทัณฑ์นะฮะ
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่เหรอ
นี่โชว์รูมดีคา
อ๋อโชว์รูมดีคา
ครับผม
กูก็คิดว่าเออเดี๋ยวเป็นช่วงของโค้กซีโร่
ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ถ้าสมมติเป็นเรื่องของเพื่อนข้างใน
ครับพี่
มุมกล้องมันจะเป็นอย่างนี้
อ่าจริงๆคันนี้เป็นรถใครครับพี่
ก็คันนี้ก็เป็นรถผมเองครับ
อ๋อ
ซึ่งผมเองก็ซื้อป้ายแดงมา
ซื้อป้ายแดงมา
แล้วก็ตลอดเวลาที่ใช้ป้ายแดงก็เป็นรถที่ผมใช้เองผ่อนเองมาตลอด
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลย
ว่า
ว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา
เกิด เกิดเหตุอะไรขึ้นครับพี่
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
ครับไม่มีตังค์คราวนี้ก็มีสองทางเลือก
ครับพี่
ระหว่างไปเป็นโจรด้น
โจร
โจรปล้น
โจรปล้น
ผมก็ทำไม่เป็นนะ
เอาไม่เป็นด้วย
ครับผมแล้วก็เคยปล้นอยู่อย่างเดียว
ปล้นเงินปล้นทองเหรอ
ปล้นฮะ
ปล้นจะไปจะไปปล้นก็ทำไมล่ะ
กูชอบ
อ๋อชอบครับ
ครับผม นี่รายการเพื่อนข้างใน
ครับผม
โกบอยมาเลยอ่ะเออกูว่าคลิปนี้ไม่มีเฮียนอกจากข้างในดูแล้ว
โอ้โห ไม่มีอะไรแล้ว ครับผม
อ่ะเรามาเข้าเรื่องรถก่อน
ครับผม
และก็เชื่อว่าใครที่เห็นแต่ไตเติ้ลหรือใครที่ดูจั่วหัวดราม่าแน่นอน
ครับ ดราม่าแน่นอนพี่
อ่ะเราก็เข้าใจสังคมมันมีสองทางนะครับเดี๋ยวก็หาว่าขายแพงกว่าป้ายแดงบ้างล่ะขายนู่นนี่นั่นบ้างล่ะ
ครับพี่ ครับ
แต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งก็จะบอกเฮ้ยมันก็คุ้มนะ
ใช่ครับพี่
ซื้อมาไม่ต้องรอของเลยมาถึงปุ๊บพร้อมเลยใช่รับประกันศูนย์ก็อยู่ทุกอย่างมันก็รถป้ายแดงนี่
พร้อมเลย ใช่ครับ
มันก็ยังอยู่แถมทะบงทะเบียนให้ด้วยเออมันก็โอเคเราทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มาแล้วแต่เราย้ำเลยครับว่ารถคันนี้เราขายแพงกว่าป้ายแดงจริงๆ
ใช่ครับ จริงๆครับ
แต่ท่านลองมาเวทไปพร้อมๆผมครับรถคันนี้เป็นรถ
ครับผม
Ford Everest ซึ่งย้ำว่าเป็นรถผมเองทำเองทุกอนูแต่งเองทุกจุดใส่เองทุกจินตนาการไปหาทุกอู่อู่นี้ไม่ดีเปลี่ยนอู่อู่นี้ไม่ดีเปลี่ยนอู่มาตลอดเวลา
ทุก ครับ ครับผม
จนเจอที่มันลงตัวที่สุด wrap สติกเกอร์ทั้งคันมูลค่าเป็นแสนอ่ะเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยดีกว่าครับ
ครับพี่
รถคันนี้ครับเป็นตัวใหม่ครับชื่อรุ่นว่า Ford Everest Next Gen และตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับใช้ชื่อว่า Titanium สี่คูณสี่
สี่จุด
นะครับท็อปสุดแล้วท็อปกว่านี้ไม่มี
ครับ ท็อปกว่านี้ไม่มีแล้ว
ออกห้างล้านเก เก้าสาม โอเคละมีส่วนลดนิดหน่อยตีกลมๆมันล้านเก้าแล้วกันนะครับณตอนนั้นเราก็ไปดูมาเป็นสีดำรอรถหกเดือนย้ายมาสองโชว์รูมโชว์รูมหนึ่งขายฝันให้เรา
ครับ ครับผม
นะครับตอนแรกว่าเป็นเซลล์แต่ไม่ใช่เป็นผี
เป็นผี
หลอกเก่งชิบหาย
ครับ
โชว์รูมที่สองมีรถให้เลยเราก็รีวิวตอนไปรับรถด้วยเราก็มีตั้งแต่วันที่เป็น
ครับ
day one วันแรก
ครับ
นะครับมาถึงปุ๊บทำอะไรบ้างเปลี่ยนฟิล์มก่อนเลยเปลี่ยนฟิล์มตัวท็อปสุดของเบลฟุ้ง
เป่าฟง
มูลค่า สองสาม หมื่นมีรถเนี่ยจะเป็นสีดำบวกชิ้นโครเมียมมา
ครับพี่
ไอ้ส่วนที่เป็นโครเมียมเงาทั้งหมดเราไม่เอา
ไม่เอาครับ
เราต้องการให้เป็นดำล้วนรถคันนี้ต้องเป็นทรงมาเฟีย
มาเฟีย
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นโครเมียมเงาหมดเลยนั่นเนี่ยชิ้นเนี่ยที่ผมขีดอยู่นะนี่เป็นโครเมียมเงาเราก็ไป wrap สติกเกอร์แบบดำเงาต่อมามีกระจกอันนี้
กระจกข้างครับ
นะครับตรงนี้ wrap หมดเลยนี่ wrap นะคิ้วประตูคิ้วหลังคา
คิ้วหลังคา
นะครับบันได
บันไดชายบันได
ชายบันไดรวมถึงข้างหลังด้วย wrap หมดเลย
และหมดเลยครับ เฉพาะแรปดำเงาอย่างเดียว
อ่ะ แปดพัน
แปดพัน
ต่อมาก็ทำไอ้พวกนี้อีกนี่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 อ่ามันจะเป็นสีเงินไทเทเนียมหรือสี่คูณสี่ข้างหลังพ่นสีอีกพันกว่าบาทที่เป็นสีส้มนี้ยังนะยังนะยังยังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อคราวนี้พอ
นี่ ให้มันเป็น ครับ นี่สีส้มอีก
wrap เสร็จทำอะไรเสร็จเข้าส่งแล้วเปลี่ยนล้อที่ไหนดีนึกถึง Dream Respect ขับรถไปเลยศรีนครินทร์ขับไปหาเขาเลยก็เลยได้ล้อชุดนี้มาเป็นล้อชื่อว่า
พี่ดีม เป็นยังไง
Red Force ครับแล้วเป็นล้อ Force แท้ๆ
แท้แท้
ซึ่งผมสั่ง config เอง
ครับ
ล้อนี้จะถูกกำหนดว่าให้มันไม่ล้นจะเป็นเหมือนตำรวจอเมริกา
ครับพี่
ฉะนั้นออฟเซ็ตที่ในไทยที่มันมีอยู่เนี่ยจะเป็นออฟเซ็ตสิบห้าส่วนใหญ่จะใส่ใน Fortuner มันจะล้นมาอยู่สักสิบมิลคือเซนหนึ่งแต่กูไม่ชอบ
อ่า ไม่ชอบ
มันต้องเข้าไปอยู่ในรถหรือพอดีรถต้องสั่งเป็นออฟเซ็ตยี่สิบห้าก็สั่ง
ครับ
config เองครับ
ครับ
ไว้ง่ายล้อชุดนี้ผมสั่งตัดมานะครับ
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บมาถึงเรื่องยางเอาอะเราจะเป็นยางถนนหรือว่าจะยางเป็นแบบกึ่งกึ่งถนนดีก็เอาเป็นยางชุดนี้มานะครับอันนี้ก็เป็นโตโยไท
ครับผม ครับผม โตโย
ก็เป็นตัวดีที่สุดใส่มาเหมือนกัน
ใส่มาเหมือนกัน
คู่กับล้อล้อเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
เฉพาะล้ออย่างเดียว
ไม่รวมยาง
ไม่รวมยาง
ยางอีก สองหมื่น กว่าบาทเต็มกับเลยแสนหกครับพอใส่ล้อปุ๊บมันไม่มีโช้คมันมันสูงอะ
มันขาดขาด อืม
ยางกูใส่แค่นี้เองอะใช่ไหม
ใช่พี่
แหมทำยังไงดีวะก็ถามพี่ดิมพี่ดิมเขาใส่โช้คอะไรกันโอ้ยใส่เท้าถูกๆก็มีไม่กี่หมื่นสี่ห้าหมื่นก็มีไอ้ตัวท็อปสุดมันดีกว่าไงเขาก็สาธยายเลยถ้าเป็น Profender ต้องตัวท็อปสุดเลยเท่าไหร่พี่ เก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าหมื่นโอ้โห ขาดพันแสน
แสนหนึ่งใช่คุณซื้อโช้คมา เก้าหมื่นเก้าพัน วันนั้นเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็อยู่มา สองแสนกว่าบาท
สองแสนกว่าบาท
ได้กันเนี่ยตามนี้เลยฮะ
ครับพี่
มาเฟียแล้วมาเฟียแล้วไม่ได้
ครับ ไม่ได้
มันยังเขินเขินรถเนี่ยพอมันทรงมาเฟียเนี่ยหลับตาเนี่ยภาพในจินตนาการพี่เหมือนกูขับโรลส์รอยคาริแนนมันจะเป็นแบบนี้แหละแต่ชายล่างทิ้งทิ้งลงจะดูให้รถเป็นแบบเหมือนรถมาเฟียเลยแต่รถเราเป็น
ครับพี่ ครับพี่
เอส ยู วี เราจะทำยังไงให้มันเป็นทรงมาเฟียได้
อ่า ครับพี่
ก็เลยหาชุดแต่งชุดแต่งเลยโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนนี่ทั้งคืนนี่
ทั้งคืน
ได้ชุดแต่งนี้มาฮะ
หาชุดแต่งมา
ได้ของ เอ เค ซี ครบสูตรฮะได้ลิ้นหน้าครับเฮ้ยหน้ามันทิ้งลงแล้ว
น่าทิ้งแล้ว
แต่ไอชิ้นเนี้ยถ้ามันไม่มีอ่ะมันทำให้เห็นประตูบันไดแล้วก็ตัวรถที่เป็นเหล็กใช่ไหม
เห็นประตู ใช่ครับ
แม่งดูแปลกๆก็เอาชิ้นนี้มาด้วย
อ่า เอาชิ้นนี้มาด้วย
ใช่รวมถึงท้ายรถชิ้นนี้มันจะทำให้หน้าท้ายดูทิ้งลงกับพื้น
ทิ้งลง
มันจะดูเตี้ยลงกว่าเดิมถูกไหมดูเตี้ยลงกว่าเดิมชุดนี้เต็มสูตรมันหนึ่งแปดเก้สิบ
ใช่ครับพี่ อ่าชุดแต่ง ชุดแต่ง
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย กลับมาถึงบ้าน
กลับมาถึงบ้านอีกแล้ว
พวกทักรถมึงสวยชิบหายเลยว่ะแต่มันดูเขินๆอะ
เออ เขินเขินอีกแล้ว
ขาดอย่างเดียวกูถามว่าขาดอะไร ขาดเบรก นั่งนับในใจเงินมีเท่าไหร่วะนับในใจได้สองวัน นี่ใส่เบรกชุดนี้มาเลย
นี่
เบรกยี่สิบ Z custom ตัวคาลิเปอร์เบรกให้เป็นสีส้ม หน้าหลัง สองแสนสี่
อีกสองแสนสี่หมื่นบาท
พี่ดีมลดให้หน่อยนึงอาจจะบอกเลยพี่ดีมลดให้หน่อยนึงอาจจะประมาณนี้จะอยู่ประมาณนี้
อ่ะ ครับ
เสร็จปุ๊บเอาละไอ้ตัวเนี้ย
เบรกส้มแล้วอ่ะ
เบรกส้มแล้วจะทำยังไงมันเป็นเป็นอะไรลิงก์ลิงก์กันหน่อยวะก็เลยไปพ่นสีส้มมาด้วย
อ่ะ อ่า พ่นสีส้มซะ
อ่ะแต่นี่ก็อยู่ในการฟรี
ใช่ครับ
นะครับขอบคุณพี่กู๊ดนะครับก็คือ full function ครับพี่กู๊ดก็จัดการให้ฟรีเสร็จปุ๊บเอาล่ะคราวนี้ด้วยความที่เป็นรถสีดำแล้วก็เออขับไปล้างสักทีเฮ้ยเฮียรถมันเป็นรอย
ใช่ครับ
จะเป็นรอยได้ยังไงรถกูป้ายแดงอะจะเป็นรอยได้ยังไงวะผมมานั่งดูอ๋อ รถเราเป็นรอยง่ายเพราะรถมันสีดำจริงๆอ่ะรถออกห้างโรงงานมันไม่เงานะมันไม่เงามันจะเป็นคลื่นๆแปลกๆอ่ะก็ดัง
ใช่ครับ
search บ้างก็ไปเลยเคลือบ
ครับ
สามเอ็ม
เคลือบอ่าสามเอ็ม
เคลือบแก้ว
เคลือบแก้ว
กูก็เคลือบได้
เออ
กูก็เคลือบแล้ว
ใช่
ก็ไม่เงา
ก็ไม่เงา
เอายังไงดีวะ wrap แม่งเลยดีกว่า wrap สติกเกอร์ใสใช่ทำคลิปไปด้วย
แรปใส ครับ
wrap ใสทั้งคัน
ทั้งคัน
แล้วตัวท็อปสุดดีที่สุด
ดีที่สุด
ณยุคปัจจุบันสมมติว่าเองเอาอะไรไปขูดเงี้ยสมมติเองเอาอะไรไปขูดเงี้ยพืดเป็นรอยป่ะ
เป็นรอยครับ
เนี่ยเดี๋ยวแม่งออกแดดนะปุ๊บแม่งหายเลย
มัน เหมือน
safe feeling
อ่าคืนสภาพเองพี่
ใช่ ใช่แสนหก
แสน
หกหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ร่วมกันเอาเองครับ
ร่วมกันเองกึ่งมาเฟียนะมาเฟียนี่มีทะเบียนสวยได้ปะไม่มีไม่สวยไม่ได้นี่ฮะมาดูทะเบียนฮะอยากได้โฟร์แปดพี่เป็นคนชอบเลขแปด
ไม่ไม่ได้ อ่า ครับพี่
ก็เลยไป search ว่าโฟร์แปดเท่าไหร่
เท่าไหร่
สามล้านสามล้าน
สาม
ใช่ ไม่พอ
<laughs> ไม่พอ
ทับหมวดหน้าผลลมดีๆห้าล้าน
ห้าล้าน
เอาตังค์ที่ไหนวะ
เออ
งั้นเอาอะไรที่มันคล้ายๆโฟร์แปดวะ
อ่าขายขายโฟร์แปด
เนี่ยมองไกลๆทะเบียนอะไรเอาเหมือนโฟร์แปดปะล่ะ
ใช่มองขับรถเราขับรถไกลๆ
ไกลๆเออ
ยังไงก็โฟร์แปด
ยังไงก็โฟร์แปดแต่จริงๆมันคือแปดแปดหกแปดคือเอ้ยชอบแล้วเลขนี้ชอบแล้วพี่ผมอยากได้อีกงั้นผมรบกวนขอเป็นภาสกรด้วยพกภาสกร
ใช่ครับ อ่า ภาสกรชื่อด้วย
เป็นชื่อกูอีก
เออ
ซื้อมาสองใบ
สองใบ
ใบหนึ่งพอสำเภากอไก่แปดหกแปดแปด
ครับพี่
อีกใบหนึ่งแปดแปดหกแปดซื้อมาสองใบ
สองใบ
สองแสนสี่
สองแสนสี่
ตกใบละแสนสอง
แสนสอง
นี่ใส่เข้าไปอีกแสนสองฮะเอาละมาถึงภายในกันบ้างไอตอนแรกเราก็กะว่าเออเดี๋ยวจะเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นของ
ครับ
Raptor ซึ่งไอตัว Raptor เนี่ยมันจะมีปุ่ม paddle shift พวงมาลัยเนี้ยจะมีสายอันนึงคล้องออกมาเพื่อที่ไปเสียบปลั๊กเปลี่ยนเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้
ครับ
Ford Raptor มี
มีครับ
ใช่เครื่องตัวเดียวกันเกียร์ตัวเดียวกัน Ford Raptor มีแต่ Everest ไม่มีจะเปลี่ยนพวงมาลัยนี้
ไม่มี ครับพี่
ทางศูนย์ก็บอกว่าถ้ามึงเปลี่ยนเมื่อไหร่แล้วก็ <laughs> ไอ้เหี้ยหมดประกันนะ
หมดประกัน
กูเลยเฮ้ยเอาไงดีวะ
<laughs>
เลยยังไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยน
ทั้งนั้นที่ไอ้ตัวเนี้ยในคอพวงมาลัยก็มีสายไฟมาแล้วนะ
ใช่ครับ
สายไฟมาเพื่อเปลี่ยนเกียร์ไอ้ตัวพวงมาลัยตัวใหม่ก็แค่เสียบปลั๊กโบ๊ะเปลี่ยนบะบุ๊กบักปุ๊กจบไม่หมดประกัน
จบ หมดประกัน
กูไม่เข้าใจ รถคันนี้ตัวท็อปสุดเป็นเกียร์ไฟฟ้า
เกียร์ไฟฟ้าครับ
สิบ speed ถ้าเป็นตัวขับสองมันจะเป็นเดือยขึ้นมาเหมือนกระเจียวอ่ะก็ยังปรับทั่วไปจอดเข้าห้องน้ำลืมใส่เกียร์
ครับ ก็ยัง
P เปิดประตูปุ๊บเกียร์จะดันเข้าไปเองป๊อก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 กลับเข้าไปที่เกียร์ P อ่าตัวนี้เป็นอย่างนี้
อืม ครับ
นะครับตัวนี้ก็ได้ภายในตามที่ทุกท่านเห็นอยู่แล้วอ่าใครจะซื้อฟอร์ดรุ่นนี้ก็จะรู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับหน้าจอกลางก็เป็นเหมือน iPad แนวตั้งอ่ะ
iPad แนวตั้ง
อ่าและตัวนี้สามารถดู YouTube ได้แล้วเพราะเราใส่กล่องเพิ่มอีกใส่กล่องเพิ่มเพื่อดู
ใช่ครับ แอป
YouTube ได้ฟังวิทยุได้อีก
ฟังวิทยุได้อีก
ทำทุกอย่างได้เป็นกล่อง Apple CarPlay
คือ iPad ขนาดย่อมที่อยู่ในรถแหละ
ถูกต้องใส่ไปอีก เก้าพันห้าร้อย
กาบ้านนะ
ได้แล้วรถคันนี้เพิ่งจดทะเบียนเมื่อสองเดือนที่แล้วขายพร้อมทะเบียนเออลืมบอกทุกท่านไปเบรกเดิมผมมีให้ไม่ชอบก็ถอดไปขายได้ครับพี่
เบรกเดิมมีให้ ใช่ครับ
ไปขายใครก็แล้วแต่พี่โช้คเดิมก็มีให้ล้อเดิมถ้าอยากได้เดี๋ยวติดต่อหาคนขายให้
<laughs> เดี๋ยวติดต่อให้
อ่ะต่อมานี่ฝาท้ายฮะตัวนี้ก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แบบนี้ มันมีเบาะทั้งหมดสามตอนวิธีการจะเอาเบาะหลังพับก็คือกดแล้วถ้าจะเอามันขึ้นก็กดแบบนี้ฮะ เนี่ยกดปุ๊บขึ้นมาแล้ว
อ่า
นี่
ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับถ้ารถทั่วไปแบตมือถือหมดทำไง
ก็ต้องชาร์จครับพี่
ต้องชาร์จซีเสียบบุหรี่บ้างอะไรบ้าง
อ่า ใช่ครับพี่
คันนี้ไม่เสียบปลั๊กบ้านเลย
เสียบปลั๊กบ้านเลย
ปลั๊กบ้านเลยสมมติวันไหนขับไปอู้ต้องปริ้นงานก็เอาเครื่องปริ้นไว้บนรถได้เลยฮะ
ครับ อ่า
รถคันนี้วิ่งมาเพียงหลักหมื่นเท่านั้นครับวิ่งมาสามหมื่นโลนะครับเรื่องของการชนไม่ต้องถาม
ครับ รถพี่เอง
ไม่มีแน่นอน
ใช่ครับ
ไม่เคยทำสี
ไม่เคยทำสีสักชิ้น
ไม่เคยชนนะครับมีรายละเอียดเดียวที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นตำหนิคือตรงนี้นี่มันล่อนอ่ะเนี่ยมันล่อนเห็นไหม
ใช่ครับ
มันล่อนนะฮะเดี๋ยวแก้ไขให้ถ้าใครซื้อเดี๋ยวแก้ไข
ใช่ครับ
มาฟังราคาครับ
ครับพี่
ผมเชื่อว่าทุกท่านก็บวกมาแล้วล่ะอ่าลองบวกดูดีๆครับประมาณเท่าไหร่มันถึงเวลาที่ต้องขอบคุณรัฐบาลชุดนี้อีกเช่นเดิมบ้านหนึ่งหลังผมขายแล้ว
ครับ ครับ
รถส่วนตัวอีกคันหนึ่งเอาผ่านก็ขายแล้ว
ขายแล้วครับ
เหลือคันนี้แหละฮะนะฮะก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วแล้วก็เหลือใบหนึ่งหลังนะครับอันนี้ก็งัดของเก่ามาขายแล้วนะครับโอเครถคันนี้ป้ายแดงออกห้างณปัจจุบันหนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นบาทถ้าเราต้องบวกแปดแสนเข้าไป
อ่า ใช่ ครับผม <laughs> สามหมื่น แปดแสนเข้าไป
สองล้านเจ็ดถ้าหากว่าท่านดูคลิปนี้อยู่
ครับ
แล้วอยากมีรถแบบเรา
ครับผม
ท่านเอาไปไม่ต้องทำเอง
ใช่ ไม่ต้องรอรถ
นะครับ ไม่ต้องรอรถ
ไม่ต้องแต่งเอง
ไม่ต้องแต่งเอง
ใช่ครับ
ไปถึงแล้วครบทุกอย่างแบบนี้และประหยัดงบด้วย
ครบทุกอย่าง ใช่ครับ
ผมแนะนำคันนี้ครับคันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเพียงสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับพร้อมทะเบียนพร้อมทุกอย่างดราม่าแล้วนี่ตอนนี้ดราม่าแล้วใช่ใช่ตอนนี้ดราม่าแล้ว
ป้ายแดงล้านเก้าเองอืม
ป้ายแดงล้านเก้าเองขายแพงกว่าป้ายแดง
อืม อืม อืม
มึงก็มาทำเองจ้ะไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงก็ซื้อไปทำเองแซ่มึงซื้อป้ายแดงมาแซ่เนี่ยก็ลองออกไปแบบเนี้ยก็ราคาเดียวกันนะ
เออ อืม อืม
โช้คมันก็เก้าหมื่นเก้านะเอา
เออ
แบบนี้จะขายได้เหรอเดี๋ยวก็มีคนซื้ออ่ะดิเอาเชื่อกูเถอะเอาเดี๋ยวก็มีคนซื้อเอาแต่กูไม่รู้ใครแล้วเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
เออ เดี๋ยวก็มีคนซื้อ เออ <laughs>
แต่กูอยากจะขายเอาเออขาดทุนนะก็ยอมรับตัวว่าขาดทุนก็ขาดทุนให้แล้วได้ก็ตัวเลขที่เห็นนั่นแหละ
เออ ขาดทุนใช่ครับ เอ่อ
ได้
ถ้าตีกลมๆก็ขาดทุนไปสักประมาณห้าหกแสน
หกแสนอะ
อ่าตีว่าหกแสน
หกแสนมีแต่ท่านก็ประหยัดไปหกแสนเช่นกันไงถูกไหมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
กุญแจครบสองดอกนะครับ
ใช่ครับ
ประกันชั้นหนึ่งยาวๆเลย
ยาวๆ มีประกันศูนย์ให้ด้วย
ยาวๆเลย มีประกันศูนย์ด้วยใช่ฮะแอปพลิเคชันของ
ใช่ครับ
Ford ยังไม่เคยใช้ถ้าพี่ไปลงทะเบียนคนแรกเลยอ่ะ
คนแรกเลย
กูเพิ่งรู้ได้วันสองวันที่ผ่านมาว่ามันสามารถสตาร์ทรถจากมือถือได้
อ๋อ
ใช่กูทำไม่เป็น แล้วเราก็ถามว่าแอปนี้ไปทำอะไรได้บ้าง อ๋อแอปนี้ก็จะบอกว่ารถคันนี้ไปที่ไหนบ้างคำนวณน้ำมงน้ำมันโชว์ในนี้หมดเลยแล้วก็จะบอกว่าประตูไหนเปิดบ้างกี่โมงบ้างกูว่ากูไม่ควรมี
อ๋อ เออไม่ควรมี
ถ้าท่านซื้อไปแล้วถ้าท่านอยากจะมีแบบนี้เดี๋ยวผมติดต่อให้เลยนะครับเพราะท่านจะลงทะเบียนเป็นคนแรกของรถคันนี้ย้ำอีกครั้งครับรถคันนี้ราคาเพียง
ครับ ใช่ครับ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นครับ
ใช่ครับรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณล้านห้าถึงล้านหกนะครับที่เหลือก็ดาวกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ล้าน ครับ ใช่ครับ
ได้คันนี้ไปคุ้มไม่คุ้มแล้วแต่ท่านคิดและจินตนาการเอาเองนะครับลองตัดสินใจกันดูครับถ้าหากว่าพิจารณาแล้วว่ารถคันนี้ซื้อไปแล้วคุ้มติดต่อมาเลยฮะรถนี้ชื่อผมเองนะครับเรื่องการชนแน่นอนไม่มีแน่นอนนะครับรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับและดูแลศูนย์อย่างดีมากๆและศูนย์ก็ดูแลเราดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ขอตัวลานะฮะก่อนตัวลาโทรหามองมาร์กหน่อย
ครับ ไม่มีแน่นอนครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ ติดต่อมาร์คได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด ห้า แปด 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 มาร์คยินดีให้บริการครับ
อย่าดราม่านะพี่นะผมขอร้องผมย้ำเลยว่าอย่าดราม่ามันเป็นราคาที่คนขายพอใจคนซื้อพอใจมาเจอตรงกลางแต่ถ้าวันนี้ผมขายรถคันนี้ราคาร้อยล้านนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่วันนี้เราขายกันที่มีเหตุมีผลและชัดเจนมากๆนะครับหรือถ้าหากว่าท่านอยากติดต่อเราโดยการพิมพ์
ใช่ครับ ครับ
ทำตามนี้ฮะ
อยากซื้อขายรถกับเราทำยังไง มาดู วิธีง่ายๆสำหรับติดต่อซื้อขายรถยนต์กับทางเรา เพียงกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้กดเปิดด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าที่น่ารักก็จะเจอกับ ไลน์ Official ของทาง DCAR ต่อมาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดเข้าที่แชท คุณลูกค้าก็จะเจอกับหน้าเมนูที่ง่ายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการกดเพื่อดูสต็อกรถที่มีอยู่ในร้านของเราทั้งหมดตอนนี้แบบเรียลไทม์ การกดปุ่มขายแลกเทิร์นเพื่อรับเบอร์ติดต่อของเซลล์โดยตรง การกดปุ่ม All Social เพื่อดูคลิปรีวิวหรือรายละเอียดตัวรถที่หน้าเพจของเรา การกดที่ปุ่ม Location เพื่อรับ Location ของเราบน Google Map สำหรับเดินทางมาหาเรา หรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากกดปุ่มก็สามารถพิมพ์แชทมาหาเราได้โดยตรง เพียงเท่านี้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนก็สามารถติดต่อกับเราได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใดยังไม่ได้แอด ไลน์ Official ของทางเรา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย
และกดลิงก์มานะครับเข้ามาพูดคุยพวกเราได้อยากต้องการรูปถ่ายในนี้มีครบทุกอย่างครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ